สบายดีทุกคนสบายดีมื้อนี้ Lanoy จะพาทุกคนไปตามล่าพญานาคตำนานพญานาคตำนานเรื่องเล่าที่ว่าคนแถวเขตเมืองวิละบูลีแถวเขตนี้เขาเจ้าฆ่าพญานาคหรือว่าถ้าพันภาษาพื้นบ้านก็เอิ้นเงือกเนาะพญานาคหั้นโตเงือกเนาะพญานาคหั้นนะแล้วผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าเมื่อก่อนเพิ่นฆ่าพญานาคอยู่แถวบริเวณนี้แล้วก็ต้มขึ้นแล้วก็เอาหินมายองใส่ให้เป็นบ่อนที่ว่าต้มเป็นบ่อนแต่งกินเนาะมื้อนี้ Lanoy จะพาทุกคนพาแล้วก็มีทีมงาน Lanoy สองสามคนที่ว่าจะพากันไปสำรวจและไปเบิ่งว่ามันแม่นแท้หรือมันเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวจะไปตามล่าเรื่องเล่าที่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของอ้ายตึกคึกน้ำเก้าแคแล้วก็ตำนานหินสามเส้าที่ว่าบ่อนต้มพญานาคแล้วมีเรื่องเล่าประวัติความเป็นมาเป็นจั่งใดเดี๋ยวทุกคนฝากทุกคนติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ Lanoy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ Lanoy แด่เนาะแล้วมีผู้เฒ่าบะผู้เฒ่าแทนเนาะอยู่บ้านน้ำปะเคนเพิ่นจะมาเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของหินสามเส้าและก็น้ำเก้าแคแล้วก็ตำนานการฆ่าเงือกหรือว่าการฆ่าพญานาคอยู่บริเวณนี้เนาะทุกคนเนาะฝากติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ Lanoy เด้อไปเราไปรับชมนำกันทุกคนหินสามเส้าน้ำเก้าแคไปบ่เข้าบ่วงศักดิ์
เพิ่นกำลัง
เกิดจากธรรมชาติเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ
แต่ว่าเส้นทางเหมาะแล้วตั้งแต่ว่าเฮาโปรโมทบ่ได้ซื่อๆว่าให้คนมาเที่ยวมาหยัง
เนาะเป็นเป็นสถานที่เที่ยวแล้วก็ปูบุกเบิกแถวนี้เฮ็ดให้มันสะอาดสะอ้างมากินข้าวป่ามาส้มอ๋อหินใหญ่
ทางก็ใกล้ๆนี่เลย อ๋อเราได้หนึ่งเจ็ดศูนย์นะ
อันนี้เป็นหินสามเส้าเนาะเพิ่นว่าเป็นตำนานมีเรื่องเล่าได้เกี่ยวกับหินสามเส้าหินสามเส้าก็คือหินหินที่แบบเส้าก็คือแบบ
หนึ่ง
แบบนึ่งไว้นึ่งไว้ต้มไว้เป็นเป็นตะไฟหั่นน่ะเป็นขุมไฟเป็นเป็นภาษาลาวเขาจะเอิ้นหยังวะแบบภาษาทางการเขานะจะเอิ้นว่า
สามเคียงสามนั่นติ
ก็เส้าหั่นแหล้วเนาะสามเคียงเนาะสามขาหั่นน่ะคือเคียงสามขาหั่นน่ะเนาะมันจะเป็นแบบเคียงสามขานี่เป็นหินใหญ่โอ้มันมีหางผึ้งออกอยู่หั่นเด้เขามาเอามันแล้วเด้มันมีฟอสซิลอยู่ไสวะที่นั่นบ่มีก้นหอยหั่นนะ หินสามเส้าน้ำเก้าแคเพิ่นว่าเนาะ
ฮอดบ่สิบห้าเมตรประมาณ เห็นแล้วบ่หอยนะ
โอ้
หอยฟอสซิลนะ
ฟอสซิลอยู่พุ่นอยู่นั่นน่ะคุณเนาะ
สิบห้าประมาณนั้น
คุณอยู่พุ่นว่ะ อยู่ไอ้นั่นว่ะคุณ ฟอสซิลหั่นน่ะ
เฮาเพราะว่าบ่
ก้นหอยเนาะ
บ่คือหมู่เขาว่าหอย ว่าระเบิดทิ่มลงไปแล้วมันแตกออก แต่ก็เอาเป็นทะเลได้นี่
เออแต่เก้าน้ำอาจจะเป็นบ่อน
ทะเล
น้ำอยู่
โอ้โหเนี่ยเขาเลยบ่ได้กวดระเบิดกวดระเบิดมันก็เห็นแล้วแหละ
อืม
ทะเลได้นี่เนาะ แต่ก็สิมาเป็น อืม คือลิ้นเมืองไทยว่าเขาว่า
มีเรื่องเล่ามีตำนาน หินสามเส้า หินสามก้อน หินสามเส้าไม่หินสามก้อนเขาเจ้าเอาไว้บ่อนต้มตัวเงือกวะนะไอ้เนาะเขาว่าเนาะ
ตาม
ต้มเงือกต้มพญานาคหั่นนะ สมัยก่อน
ตั้งประเทศมันขึ้นได้เฮ็ดแนวปีนได้
หม้อคือสิใหญ่แล้วหม้อเนาะ
เนาะเอาละ
ไปสมมุติหม้อหม้อตั้งใช่ไหม
อ๋อ
ต้ม
หม้อใหญ่พิลึกหั่นแหละ
เขาจะคึก
เขาจะคือ นี่ทีมงาน
โดนโดนดินบ่ได้เนาะหก
น้ำเก้าแค
บ่ได้
ไทยฮู้บ่ หนึ่งสองสามโอ้ยหนึ่งสองสาม <laughs> ไทย
อย่าว่าได้เอางามแต่ตัวเองผู้อื่นรับตาก็อย่ามัน
เอางามแต่ตัวเองแล้วตัวเอง นางเอกคนเดียวเนาะมื้อนี้งามอยู่ทางหน้าเด้เฮ็ดจังใดได้
หายกับพอแล้วแหละ เข้าใจ
งามอยู่ทางหน้าเนาะไอ้น้อยบางซักเนาะ
หมู่รับตาก็อย่ามัน
คนงามแล้วอยู่ทางหน้าก็งามคนเดียวแหละ
รับตาก็อย่ามันนะผู้อื่นนะคอยคอยยิ้มได้
เป็นอะไรเดี๋ยวจะพาไปฟังพ่อเฒ่ามีพ่อเฒ่าอยู่บ้านน้ำปะเคนเพิ่นเล่าเกี่ยวกับหินสามเส้าไอ้ตึกคึกน้ำเก้าแคเนาะเดี๋ยวเป็นอะไรไปรับชมวิดีโอต่อไปนี้เด้อทุกคน
เว้าคำแล้วแล้วก็ ความผู้ไทย เพิ่นเว้าว่าเมืองอันนี้เมือง โลกในเมืองเจ้ากำเจ้ากามันฮ้อน ฮ้อนแล้วจึงได้ ไอ้คลมึกก็จึงได้ไปหา หมอ หมอและกวานพระเฮิบ ชื่อมันอะไร แล้วมาแล้วขุดเนื้อตัวนี้ ขุดขึ้นไป ฮอด ตีนผู้หินชุม ไปบ่ได้ พอดีท่านอยู่หัน แล้วข้าเจ้าก็ได้ อาชนดังเงา ตัวหนึ่ง และพอดีดังวิน ลงไปเวินชิว ตัวที่สอง จำเป็นได้ขา ขาแล้ว เขาเอิ้นว่าว่างปาดว่างปาด และป้านเงื้ออยู่หัน ป้าแล้วจึงกลับขึ้นมา ขึ้นมาบ่มีบ่อนฟัก ไปพักอยู่สันผู้เอง ชายแดน ระหว่างแข่งโต้แข่ง แล้วบัดนี้กลับลงมา อ้าวเสียอะไรจะเฮ็ดกิน จึงได้ตกลงไอ้คลึกมึกจึงได้ตกลงว่า ไปเอาขี้หินอยู่นี้ เอาอยู่น้ำเข่ง เมืองวิละ มาตั้ง บัดนี้ น้ำแกงเงอะแม่นเอาอยู่กูมาอันนี้ นั้นเพิ่นว่าวันใด ประวัติมัน แล้วเอามาแล้วตั้งอยู่นี้ตั้งอยู่นี้แล้วจึงได้เอิ้นว่าเป็นหินสามเสา เป็นก้อนเสา เป็นก้อนเสานั้นจึงได้ว่าสมทบกับพระพินี พี่เมือง จึงได้มอบเอาตัวนี้ให้เป็นก๊ก ก๊กพี่เมือง หินสามเสานำเกาแค่นวันนี้ได้ผลว่าเอาหันใด แต่ดึกดำบันมาเฮากับบ่ทัน แต่บ่เพิ่นได้ยินผู้พ่อเพิ่นเว้าว่า ไอ้คลึกมึก เป็นก๊กเป็นกอยเลยเป็นตุนนี่เลย จึงได้ไปหากวานพระเฮิบนี่มาเยากวานพระเฮิบไปทางพื้นดิน ลามไปทางเทิง เป่าปีไปจึงได้ท่านสิเงือกอันนั้น จึงได้เอาเงือกอันนั้น มาเลยจึงได้ค้นคว้าเอาก้อนหินนี้มาเป็นก้อนเสา ให้เป็นประวัติชาติเลย แล้วเอาขึ้นในนั้นตัวนี้อันใดอืม เออตั้งเชก้อนหินตัวนี้ จึงได้ตกลง นำเขาแค่ เพราะว่ามันทื่อตามระดับพีเมืองหินจำเสานำเขาแค่แก้วตะไลไฟเดินหา เขาจึงเอิ้นขึ้นในนั้นประวัติมาไหน มันมีแก้วอยู่หัน มีคัมภีร์อยู่หัน คัมภีร์และหนังสือใบลานนั่น อยู่ทำตัวนั้น จึงเอาออกมาแล้วค้นคว้าเลย จึงมาเขียนให้เป็นประวัติอยู่วัดอยู่ว่าตัวนั้นหัน ในนั้นนะเอาออกจากถ้ำตัวนั้นน่ะ เขาจึงเอิ้นว่าคัมภีร์ตัวนี้แหละมัน คัมภีร์ตัวนี้นี่เนอะ จุดนักแหละเอาออกมาแหละ มีสองอันคัมภีร์ตัวนี้อัน ประวัติมาอัน สองอันตัวนี้ แล้วพอดีเอาเขาวัดเขาว่า แล้วออกเขาวัดว่าเลยละวัดว่าจึงได้จำนายออกไป จึงได้เขียนใช้ใบลอกใบลานไป แต่ละวัดแต่ละบอนจึงสืบต่อไป ในนั้นได้อันนี้อันไหน ในนั้นล่ะ คัมภีร์ตัวนี้ละเขาเอิ้นว่า ชื่อในในหนังสือพูกตัวนั้นนะในคัมภีร์ ตัวนี้แหละมัน กาลเกตเขาเอิ้นว่า ประวัติมันกาลเกตนี่แหละหลังจากเอาออกจากถ้ำตัวนี้แหละ ควายน้องนึงนี่ เอามาพาดใช้หลังหัน ตัวไรนี่ก็คุ้มดินมืด ชายสนอง ห้อยแล้วก็มาพาดใช้หลังควายน้องนึงเงินทางนี้ก็คุ้งดินเงินทางนี้ก็คุ้งดิน เอาคัมภีร์ตัวนี้ออกไปแล้วจึงได้เขาจึงเอาออกอย่างได้เป็นว่า คัมภีร์ตัวนี้สุวัต ออกไปหลายอันอยู่แล้ว เขาจำลายออกหันไหน ในนั้นแหละตัวนี้นะ อันนั้นจึงเว้นมาแก้วตะไหล มันมีแก้วแท้แต่ก่อนหันไหนแต่เฮาบ่มีเฮาบ่เห็น ตัวนี้ ในนั้นแหละ